สุราตรี คำผาย คุณสุราตรี คำผายเจ้า คุณสุราตรี คำผายอยู่ก่อ สุราตรี คำผายอยู่ก่อเจ้า บ่อยู่ข้ามเน่อ กดคิวแล้วก็บ่อยู่นะ คุณบุญลือ ทองคำ คุณบุญลือ ทองคำเจ้า จื้อหยังเจ้า บุญลือ ทองคำเนาะ โอเค เดี๋ยวลุงถอดเกิบแล้วก็จั่งน้ำหนักนะเจ้า เจ้า เนี่ยเจ้า จื้อหยังเจ้า สุราตรี สุราตรี คำผาย ป๊นละเจ้า ตะกี้ฮ้องบ่มาเจ้า ไปไหน ไปห้องน้ำ เออ วันหลังกดคิวแล้วนั่งรอนะเจ้า จะไปเตียวไปปุ้นไปนี่นะเจ้า ป๊นแล้วก็คือป๊นเลยนะเจ้า ข้ามไปแล้วเจ้า ไปกดคิวใหม่ บ่ได้เจ้า จะมาแซะคนอื่นบ่ได้ ก็เถิงคิวตั๋วเก่าแล้วตั๋วเก่าบ่มา ไปกดคิวใหม่แล้วก็นั่งรอนะเจ้า เจ้า กดคิวใหม่ เจ้า เออ ลุง เจ้าบอกว่าใด เจ้าบอกว่าถอดเกิบแล้วก็จั่งน้ำหนัก แล้วลุงนี่หยังน่ะ ลุงถอดเกิบแล้วเอาเกิบวางบนเครื่องจั่งหยังเจ้า ลุงต้องถอดเกิบแล้วเอาตั๋วลุงน่ะขึ้นเครื่องจั่ง จั่งตั๋วลุงน่ะเจ้า เออ วันหน้าวันต๋าปาลูกปาหลานมาตวยเน่อ เจ้า เอาเกิบไว้ลุ่ม เออ แล้วตั๋วลุงอะขึ้น หนักเต้าใด 58 จื้อหยังเจ้า สุวรรณหงส์ นามสกุล คำแก้ว ยังบ่เถิงคิวเจ้า ไปนั่งรอก่อนเจ้า แล้วก็บ่ต้องลุกไปไหนเตียวไปไหนเนี่ย นั่งรอเลยนะเจ้า เดี๋ยวเถิงคิวแล้วจะฮ้องเจ้า นั่งรอดีๆ เนาะ เจ้า เจ้า บ่ต้องมาถามเจ้า เดี๋ยวเถิงคิวจะฮ้อง เจ้า อ่ะ ลุง มา วัดความดัน โอ้ย อีด อยากเข้าก็อยากเข้านี่ เฮ้ย เอาแขนมาเจ้า ข้างซ้ายข้างขวาก็ได้มาลุง